คุณผู้ชมคะธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรและศูนย์ศิลป์สิรินธรค่ะจัดงานนิทรรศการศิลปกรรมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเทิดไท้องค์ราชันมหาวชิราลงกรณ์ขึ้นณพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทยแห่งนี้นะคะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรและศูนย์ศิลป์สิรินธรจัดนิทรรศการศิลปกรรมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเทิดไท้องค์ราชัน มหาวชิราลงกรณ์ซึ่งล้วนเป็นผลงานศิลปกรรมที่เปี่ยมด้วยความจงรักภักดี สะท้อนถึงพระราชจริยวัตรอันงดงาม พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจสำคัญต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประสบนิกรของพระองค์
สำหรับ งานถวายพระเกียรติรูปนี้สำหรับรัชกาลที่สิบเป็นรูปที่หนึ่ง ผมจะมีอีกสองรูปกำลังดำเนินการอยู่ รูปที่หนึ่งนี้ชื่อว่า หนึ่งถึงเก้าสู่สิบ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบปีกรุงรัตนโกสินทร์ ชื่อนี้นะฮะหมายเลขหนึ่งรูปนี้คือหมายเลขหนึ่งมีหมายเลขสองเลขสามกำลังจะออกไปเลยในอันดับต่อไป ทั้งสามชิ้นเนี่ยทำถวายพระเกียรติกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบในมุมมองของผม ผมชี้เห็นว่าวิธีคิดทางด้านสุนทรียะของมนุษย์บนโลกใบนี้ มันไม่เคยเปลี่ยนก็คือใช้ my heart my head ของผม และ my hand ของผมก็ใช้จะเป็น final เทคนิควิธีการระบายด้วยใจเขียนไป ทับบนรูปที่แอปพลิเคชันทำ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถร่วมชมนิทรรศการศิลปกรรมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเทิดไท้องค์ราชัน มหาวชิราลงกรณ์ได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ณ พิพิธภัณฑ์ธนาคารไทย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สำนักงานใหญ่รัชโยธิน เว้นวันหยุดธนาคาร